คิดถึงบรรยากาศแบบนี้กันไหมครับ ปกติต้องกล้องพร้อมไฟพร้อมนะครับ คนมาแคสติ้งก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมแบบนี้เลย ทีมแคสติ้งเขาก็จะไม่รอช้านะครับ brief character น้องๆตามที่ต้องการ ให้ลองด้นบทกันไปสดๆ ว่าเหมาะกับ character ไหน ที่กำลังตามหาอยู่ในซีรีส์วายเรื่องตรวนธรณีนะครับ งานนี้บอกเลยนะฮะมีทั้งคนช็อตบทกับคนที่ไหลลื่นแบบสุดๆ พิสูจน์จ่าๆไปเลยว่าใครไปต่อไหวหรือไม่ไหวครับ เรื่องนี้ทีมแคสติ้งนี่เขาคุยกันเขาดูกันละเอียดเลยนะฮะ ด้านซ้ายมือคุณเทอมรุ่งระดิษฐ์ผู้กำกับของเรื่อง และเมื่อกี้นะครับคุณตุ้ยเกียรติกมลเป็นหนึ่งในนักแสดงหลักที่เข้ามาสังเกตการณ์ด้วยครับ ดูหมดเลยคุณอภิยาคุณผู้ชมทั้ง
ค่ะ
character รูปร่างหน้าตาส่วนสูงไหวพริบความกล้าแสดงออก และที่สำคัญมีหน้าจอด้านขวามือแบบนี้นะฮะขึ้นกล้องหรือเปล่าด้วย แต่ก่อนที่จะมาแคสติ้งกันได้ตัวต่อตัวแบบนี้นะครับ ทุกคนเขาผ่านการแคสติ้งออนไลน์กันมาก่อนแล้วด้วยครับ เพราะว่าด้วยผู้สมัครกว่าพันคนไม่สามารถเอามาคัดจริง ๆ ได้ทั้งหมด ตามมาตรการควบคุมโรคนะครับเหลือมาเจอตัวกันแค่หยิบมือเท่านั้นเองหลัก10คนเท่านั้นครับ นี่ก็เลยทำให้ผู้กำกับของเรื่องเขาบอกบ่นเสียดายเหมือนกัน เพราะว่าทำให้อาจจะพลาดโอกาสเจอดาวดวงใหม่ครับ
บรรยากาศของการ casting วันนี้ผมค่อนข้างที่จะเตรียมตัวมาสัก เป็นเดือนนะครับ เพื่อที่จะเตรียมด้วยมาตรการรัฐต่างๆ เราต้องคอยจำกัดเรื่องของคนที่มา cast รวมถึงคนร่วมงานต่างๆเนี่ยถ้าสังเกตก็คือจริงๆมีคนสมัคร cast มาเป็นพันครับเหมือนซีรีส์วายเรื่องอื่นเลย แต่ทีเนี้ยเราก็ได้คนเข้ามา cast เนี่ยก็คือเราเลือกมาแล้วประมาณ100คน ครับประมาณได้ประมาณ100กับอีก20คนอ่ะ120คนที่เข้ามา cast ในวันนี้ซึ่งผมก็แบ่งเป็นรอบครับรอบละ25คนไม่เกินตามมาตรการของรัฐอยู่แล้วก็รอบละ25คนในการขึ้น cast การ cast ตัวต่อตัวหรือการ cast แบบเห็นหน้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมสามารถดึงศักยภาพของนักแสดงออกมาได้แต่ถ้าการ cast ผ่านโซเชียลอย่างเงี้ยครับบางครั้งองค์ประกอบต่างๆไฟ กล้องของนักแสดงที่มาไลฟ์สดเงี้ยบางทีบางคนอยู่ในบ้านมืดๆอย่างเงี้ยครับอยู่ในห้องพักอย่างเงี้ย มันก็บรรยากาศไม่เอื้ออำนวยต่อการแสดงต่อการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าอันเนี้ยมันยังไงก็แบบ น่าจะ work มากกว่า
10 เดือนครับผมก็มาวันแรกก็มานี้วันนี้มาอยู่ในบรรยากาศของการ casting ของตัวแสดงต่างๆของซีรีส์วายต้องใช้คำว่า ครั้งแรกกับซีรีส์วายฮะเพราะว่า ยังไม่เคยเล่นซีรีส์วายเลยแต่ก็มีแบบ ทางผู้จัดแล้วก็ทีมงานที่เคยรู้จักกันก็ชวนมาเล่น ถึงบอกว่าถ้าเกิดผมเกิดในยุคนี้ผมคงไม่ได้เกิดอ่ะเพราะน้องๆเก่งมากเลยโคตรเก่งเลยแล้วก็คิดบทกันเองได้ด้วยคือแบบเล่นเล่นเก่งมาก
ต้องบอกว่าความท้าทายอีกอย่างนะครับ หลังจากแคสติ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในมุมของผู้กำกับนะครับคุณเทอมรุ่งระดิษฐ์บอกว่าอยู่ที่ขั้นตอนการเวิร์กช็อปด้วยครับคุณผู้ชม เพราะว่าต้องมาลดความใกล้ชิดต้องมีระยะห่างระหว่างกันด้วยของนักแสดงนะครับ ซึ่งเรื่องนี้แน่นอนว่าส่งผลในแง่ของการสื่อสาร และก็การส่งต่ออารมณ์ระหว่างตัวนักแสดงด้วยครับ